สวัสดีนะคะเพื่อนๆ ก่อนจะเริ่มคลิป random ขอขอบคุณคนที่สั่ง น้ำมันว่านเนาะ น้ำมันว่านมหาโชคมหาเสน่ห์นะคะ น้ำมันว่านไก่แดงนะคะ เป็นสายขาวเนาะ มีคนเข้ามาสั่ง มีทั้งคนที่อยู่ต่างประเทศด้วย แล้วก็คนไทยนี่แหละนะ ขอบคุณมากๆเลย เสียงตอบรับดีมากนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่มาบูชาแผ่นทอง แล้วมีโชคมีลาภกันไป แม่หมอก็ดีใจด้วยนะคะ ทักกันมาหลายคนว่าตั้งแต่มีแผ่นทอง ตั้งแต่มีเหรียญพระแม่ลักษมีท้าวกุเบล่าแล้ว รู้สึก ดีขึ้นหลายๆเรื่อง อันนี้เขาทักมา โห แม่หมอเมื่อวานดีใจดีใจนะคะเพื่อนๆ คราวนี้ก็โชว์นิดนึงแล้วกัน อันนี้ลักษมีสียันตานะคะ ยังมีอยู่นะคะ แล้วก็แม่หมอไปไวๆนะ แล้วก็อันนี้คือพยันนะคะ พยันพระพิฆเนศราชาโชคนะคะ ยังส่งอยู่นะจ๊ะ นะ แล้วก็น้ำมันว่านนะ เดี๋ยวแม่หมอจะมีตัวอย่างมาให้นะคะ เพื่อนๆ เนาะ แล้วใครก็ตามนะที่อยากสั่งซื้อสินค้านะ จองคิวดูดวงส่วนตัว ใครโอนมาวันนี้พรุ่งนี้ก็จะได้คิวประมาณวันที่ห้าหรือหกพฤษภาแล้วนะคะ เพื่อนๆ คนก็โอนมาเรื่อยๆนะ แล้วแม่หมอก็ยังเปิดรับ สอนไพ่ทาโร่แบบออนไลน์ด้วยนะคะ ตอนนี้ก็มีคนมาสมัครหลายคนพอสมควร แม่หมอก็จะจัดเวลาสอนนะคะ เราจะเรียนอาทิตย์ละครั้งนะ ครบสี่อาทิตย์ สี่ห้าอาทิตย์ก็จบคอร์สนะคะอืมเรียนครั้งละไม่กี่ชั่วไม่เท่าไหร่นะ ไม่กี่ไม่กี่ชั่วโมง สองชั่วโมง ชั่วโมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่จะได้ไม่แน่นเกินไป และสำหรับคนที่มาเรียนกับแม่หมอ สามารถสมมติว่าติดธุระนะ วันนี้นัดเอ่อเรียนแล้วมันติดธุระจริงๆก็ต้องต้องแจ้งได้ก็คือให้เลื่อน เดี๋ยวแม่หมอก็สอนจนจบคอร์สนั่นแหละนะคะ แล้วหลังจากดูไพ่นะ วิธีการที่แม่หมอสอนก็คือจะสอนความหมายแล้วก็สอนการเชื่อมโยงว่าถ้าไพ่อันเนี้ยขึ้นคู่กับอันเนี้ยเราจะอ่านยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันนะโอเค แล้วก็ก่อนจบคอร์สจะให้เปิดไพ่แบบ Sell the Cross สิบใบ แล้วก็ลองทายดูซิว่าสามารถทายได้ไหมอะไร นะคะ โอเคนะอันนี้แค่แค่ตัวอย่างที่ที่สอนมานะคะ ตอนนี้มีลูกศิษย์หลายคนแล้วนะ ขอบคุณนะคะที่ไว้ใจกันเนาะอ่าอันนี้แผ่นทองไปไวๆเลย แผ่นทองนะ มีพลังของเทพฮินดู ไม่ว่าจะเป็นองค์ไหนพระศิวะพระแม่อุมาพระแม่ลักษมีพระนารายณ์พระพิฆเนศ พระแม่กาลีก็มีนะคะ ไปไวๆ ถ้าใครแคปไม่ทันมาขอมาขอดูจากแม่หมอนะ เพราะอยากจะรีบไปไวๆ พระแม่อุมา พระตรีมูรติก็มีนะจ๊ะ ความรักความสำเร็จความ เจริญก้าวหน้าในชีวิต พระพี่พระศิวะนะ โปรยเงินโปรยทอง แผ่นทองนี่ราคาไม่แพงนะคะ โอเค เดี๋ยวน้ำมันว่านน่ะ แม่หมอแม่หมอก็จะใช้เองด้วย <laughs> เพราะรู้สึกว่าโหของดีเนาะ เพราะว่าเมื่อวานก็อธิษฐานแบบพูดลอยๆไปว่าให้มีโชคอะไรเงี้ยแม่หมอก็ได้มา <laughs> ได้มานิดหน่อยแบบแบบงงๆ แบบงงๆนะคะ <laughs> นะ มันต้องลอง มันต้องลอง เดี๋ยวมาทาน้ำมันว่านก่อนอัดคลิปเพื่อนๆจะได้ หลงไหล เพื่อนๆจะได้ไม่ยอมทอดทิ้งช่อง Nilin Tarot88 ไปไหน <laughs> จะชอบเราไปเรื่อยๆหรือเปล่านะ โอเค ช่วยกันดูด้วยนะคะ เอ่อ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ดูโฆษณาให้ด้วยนะคะ จะได้เอามาพัฒนาช่อง ขอบคุณสำหรับคนที่ใส่ Super Thanks มาให้ในช่อง YouTube นะคะ ขอบคุณสำหรับคนที่ส่งดาวมาให้ในเพจ Nilin Tarot88 ใน Facebook นะคะ ขอบคุณมากๆ มา เดี๋ยวเรามาเริ่มพลังงาน ในวันนี้ขอเก็บแผ่นทองแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ stop ก่อนก็ได้ อ่ะ มาที่ Romance Angel ก่อน มาที่ Romance Angel สัก สักนิดหนึ่งก่อนนะ พลังงานวันนี้จะเป็นอย่างไร To Love จริงๆแล้วแม่หมออยากจะบอกเลยว่าเมื่อกี้อัดคลิป random ไว้แล้วว่า To Love ก็ขึ้นแล้วแม่หมอดันไปเกี่ยวกล้องกล้องล้มไปเลย แล้วแม่หมอก็ว่าโอ้ไม่ไหวแล้ว คือต้องมานั่งตัดต่อยาว <laughs> อะไรอย่างงี้ก็ไม่เอานะคะ To Love ความรักแท้ รักแท้ๆ รักจริงๆ จะเกิดขึ้นในชีวิตของคนที่มาดูคลิป random ในวันนี้นะคะ คุณจะมีช่วงเวลาที่ ที่แบบ ที่ได้แบบได้รักกันอีกครั้งหนึ่งกับใครก็ยังไม่รู้นะคะ เอาอย่างนี้แล้วกัน <laughs> Why attraction มันเป็นพลังงานของการดึงดูดคนที่เคมีตรงกันเข้ามาหาคุณ ความโรแมนติก ความรักที่น่าสดใส ความ enjoy ความ ความรู้สึกดีกำลังจะเกิดขึ้นนะ มีเคมีที่ที่ตรงกันเป็นช่วงเวลาแห่งความตื่นเต้น เป็นช่วงเวลาแห่งความสุขแบบแปลกๆ มันมี โอ้ บางคนกำลังจะไปเที่ยวหรือเปล่าฮันนีมูน หรือเขาจะชวนไป เอ่อ ไปเที่ยวที่ไหนหรือเปล่า หรือตัวคุณเองกำลังจะไปเที่ยวที่ไหน แล้วก็จะมีความสุขดื่มด่ำกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น การไปเที่ยวอาจจะได้เจอความรัก อ่า ความสัมพันธ์ที่ดีก็ได้นะจ๊ะ อ่า แล้วต่อเลยนะ เอ่อ heart to heart conversation มันต้องใช้หัวใจคุยกันน่ะ ความสัมพันธ์เนี้ย ถ้ามีการการเข้าหากัน มันต้องเปิดใจคุยกันนะ ต้องคุยกันดีๆ ต้อง โอ้ย มีโอกาสได้รับความรักหรือใกล้ชิดสนิทสนมกันสูงมาก พลังงานในวันนี้ อืม อ่ะ อ่านแค่นี้ก่อนสำหรับ Romance Angel นะคะ เดี๋ยวมันจะเยอะเกินไปแล้วมันจะไปสเปะสปะอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ มา คราวนี้มาดูซิว่าพลังงานของ เทพคติอยากจะบอกอะไรเพื่อนๆ เทพคติอยากจะบอกอะไรความสัมพันธ์ที่มาดูไว้มันจะมีการเริ่มต้นใหม่ แม่หมอยังไม่ได้บอกว่าเริ่มต้นใหม่จากฝั่ง เริ่มต้นใหม่คือมันจะมีคนเข้าหาเพื่อนแหละ ไม่ว่าจะ ยังไม่ได้อ่านพลังงานว่าเขาคือใครนะ เราเราเคลียร์พลังงานไปก่อนว่าคนเก่าคนใหม่เคลียร์ไปก่อน เดี๋ยวค่อยมาดูว่าคนคนนั้นเป็นลักษณะบุคลิกยังไงที่จะเริ่มต้นกับเพื่อนๆ The Fool นะคะ มีการมีการพุ่งเข้าหาหรือมีการเริ่มต้นใหม่ อยากรู้จักนะ อยากอยากรู้จักความสัมพันธ์นี้ เขาคนนั้นอาจจะเป็นคนที่ชอบฟังเสียงเพลง หลายครั้งแล้วนะที่ที่นักดนตรีนักกีตาร์ขึ้นมาเนี่ย บางคนชอบเสียงเพลง บางคนชอบทำอาหาร บางคนชอบร้องรำทำเพลง มีศิลปะในการใช้ชีวิตอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือคุณหรือเขาเป็นคนที่ค่อนข้างดูแลตัวเองรักสวยรักงาม ได้ แล้วก็เป็นคนที่ เกิดวันศุกร์ก็ได้นะ แล้วก็เกิดวันที่ เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่ง คนที่เกิดวันที่สองวันที่สี่หรือแม้แต่คนที่เกิดเดือนกุมภาเดือนเมษาได้นะคะ โอเค แล้วยังไงเขาเป็นยังไง เขาเป็นคนที่เกิด คือตอนนี้มันมีพลังงานของคนที่ช่างพูดหรือว่าช่างวิเคราะห์ คุณหรือเขา คุณก็ได้ เขาก็ได้ เขาก็ได้อะเป็นคนที่ค่อนข้างเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ หรือบุคลิกเป็นผู้ใหญ่ บุคลิกเขาบางทีก็นิ่งได้นะ นิ่งได้ เป็นคนที่เกิดวันพุธได้ เป็นคนที่เป็นครูบาอาจารย์ได้ หรือเป็นคนที่เป็นที่ปรึกษาหารือได้ จริงๆก็เป็นพลังงานของเพื่อนได้เนอะ บางคนก็เป็น เป็นคนที่เป็นที่ปรึกษาเขาปะ เออ อะไรอย่างเงี้ยนะ พลังงานการเรียนรู้เกิดขึ้นแหละ มันยังไม่ชัดอะ ขอเทพคติสักนิดนึงเถอะ ไอ้ The Emperor คุณจะมีคนที่ ดู ลักษณะแบบว้าวแบบบางคนก็ได้คนใหม่ๆเข้ามาเลยนะเนี่ย เป็นคนที่แบบดูน่า น่าไว้ใจหรือเป็นคนที่ดูมีหลักมีแหล่งมีความมั่นคงขึ้นแล้วอะ The Emperor หรือคุณก็เลยได้พบเจอกับใครบางคนที่เป็นชาวต่างชาติ เป็นคนที่ บุคลิกเป็นผู้ใหญ่ ถ้าเขาไม่เด็กไม่ไม่ไม่โตกว่าคุณเขาจะมีบุคลิก ถ้าเขาเด็กกว่านะ เขาจะเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่ เป็นผู้นำ ชอบเป็นผู้นำ ชอบสอน ชอบสอน ชอบสั่ง ชอบ ให้ความรู้เพื่อนๆนะ เป็นคนในเครื่องแบบก็ได้ ถ้าไม่ใช่เป็นคนในเครื่องแบบทหารตำรวจก็จะเป็นชาวต่างชาติ หรือคนไทยในต่างแดนได้ด้วย Emperor หรือแม้แต่ เป็นคนที่มีระดับหน้าที่การงานที่ค่อนข้างเติบโตแล้วนะ จะมา True Love หรอ จะมาชอบเพื่อนๆหรือนี่นะ ว่าเฮ้ยบ้าบอ โอ้ปวดหัวจี๊ดเลย <laughs> The Empress เฮ้ยคุณบางสลับบางคนแม่หมอจะยินดีด้วยถ้าถ้าคนที่ที่แบบ ไม่ตอนนี้ว่างหรือมีสถานะโสดอยู่ก็ตาม หรือว่าบาดเจ็บเรื่องความสัมพันธ์ในอดีตมาก่อน ต้องการเจอรักแท้ True Love ขึ้น The Empress กับ The Emperor คุณจะได้เจอคู่ที่มันเหมาะสมคู่ควรกับคุณนะ อืม คุณจะจะได้เจอคนที่ที่ใช่ได้นะแม่หมอยังไม่อ่านนะว่าเป็นแบบพลังงานที่จะเข้ามา เป็นลักษณะคนเก่าคนใหม่เลยอะนะ ขออ่านแบบนี้ ถ้ามันใช่พวกคุณก็จะรู้ว่า หมายถึงใครแล้วกัน คราวนี้เรามาดูที่ไพ่ ทาโร่ว่า เขาอะตัวตนของเขาว่าเขาคือใครอีกนะคะอ่าลืมอ่านพลังงาน The Empress The Emperor ก็คือว่าคนที่เกิดในเดือนเมษาวันที่สี่ได้ แล้วก็คนที่เกิดเดือนมีนาได้นะคะ เดือนมีนาวันที่สามด้วยก็ได้นะคะเพื่อนๆ ถ้าพลังงานไพ่ตรง แต่ว่าลัคนาราศีไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ เขาคนนั้นบุคลิกเป็นยังไงอีกขอบอกที ขอไพ่บอกที เขาเป็นคนที่ค่อนข้าง มีความมั่นคง ระดับหนึ่ง แต่เขาเป็นคนค่อนข้างเคยผิดหวังในความรักมา เขาไม่ค่อยเชื่อใจความรักความสัมพันธ์นะคนเนี้ย เขาเป็นคนที่มุ่งหวังแต่เรื่องเงินเรื่องงานเรื่อง เขาเป็นคนที่โสดมานานได้ The Hermit อ๋อวันนี้มันแปลกเนาะ เป็นคนที่ใช้ชีวิตอยู่อยู่ตัวคนเดียวมาพักใหญ่แล้ว ที่ที่ไม่ค่อยที่ไม่ค่อยไว้ใจความรักอะ่ะ เป็นคนที่แบบ โสดจนชินนะเพื่อน เป็นคนที่โสดจนชินได้ เป็นคนที่ค่อนข้างซีเรียสกับชีวิตและจริงจังกับชีวิตได้ King of Swords แต่คนคนนี้พลังงาน อุ้ยวันนี้พลังงานแบบมันมันแปลกดีเนาะ ไม่ค่อยได้ขึ้นคนเก่า มันเหมือนว่าเป็นพลังงานที่เขา เอ่อเป็นคนในเครื่องแบบข้าราชการได้ หรือว่าจะเป็นคนที่จริงจังซีเรียสกับชีวิตและชอบหาเงิน ชอบใช้ชีวิตคนเดียว พลังงานอาจจะเคยผ่านการมีคู่แล้วก็เลิกไปได้นะคะ อืม ที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ เป็นคนที่ ไม่ดูดีๆก็ไม่รู้ว่ารู้สึกอะไรกับเราอ่ะ เออ เขาจะนิ่งมาก เขาจะนิ่งแต่เขาเป็นคนซีเรียสจริงจังกับชีวิตมากมายนะคะ อ่า แล้วตอนนี้เขาจะเป็นไง มีไหมเนี่ย ใครเจอคนแบบนี้หรือเปล่า หวาย Tower มันเกิดอะไรขึ้น Tower แต่เขาพอมาเจอเพื่อนๆแล้วเขารู้สึกว่า The High Priestess ทำไมรู้สึกหลงไหล คนคนนี้อาจจะไม่เคยคิดที่จะมีคู่ครองคนรักอีกแล้ว เพราะว่ารู้สึกว่าเข็ดกับความรักความสัมพันธ์ แล้วก็ เขา อืม ยังไงดีอ่ะ มันเป็นพลังงานที่ที่เขาไม่ค่อยไม่ค่อยตัดสินใจไปแล้วว่าจะไม่มีไม่ไม่อยู่คนเดียวก็ได้ <laughs> พลังงานมันแปลกเนาะ แต่พอมาเจอเพื่อนๆ เขารู้สึกว่าตายแล้วทำไมต้องมาเจอเธอด้วย ทำไมฉันต้องมาเจอเธอ เพราะว่าฉันตั้งใจแล้วฉันจะไม่ชอบใครแล้วเนี่ย แล้วก็แบบทำไมรู้สึกเยอะจังเลย The High Priestess ทำไมรู้สึกถึงเธอจัง ทำไมเอาเธอเอาเธอออกจากหัวไม่ได้ <laughs> ทำไมทำไมทำไมทำในหัวแล้วแบบเครียดบางคนนะ พยายาม แบบคุยกับเพื่อนแป๊บหนึ่งแล้วก็พยายามออกไปจากความสัมพันธ์ถอยก่อนถอยก่อนไม่อยากจริงจังไม่อยากรู้สึกเนี่ยเขาเขารู้สึกอย่างนั้น มีใครเจอแบบนี้บ้างไหมอ่านะ พลังงานวันนี้มันงงไม่เคยอ่านเลย เขาบอกว่ามันเป็นโชคชะตา มันเป็นโชคชะตาที่จะต้องเจอคนคนนี้นะ คนที่ไม่คิดว่าจะเจอเพื่อนๆและไม่เคยคิดว่าจะต้อง ชอบได้อีกครั้งหนึ่งอ่ะ เอ้า แล้วเพื่อนๆเป็นยังไง ตอนนี้เพื่อนๆเป็นยังไงเหรอ เอ้าล่วงมาหมดเลย เพื่อนๆน่ะเขาหาเขาเป้าเนี่ย เพื่อนๆไปไปคุยกับเขาไปอ้อยเขาหรือว่าตามเขาหรอ เพื่อนๆแบบพยายามยัดเยียดความรักให้เขาเป้า <laughs> ห้าเหรียญเขาบอกไม่เธอไม่ต้องมานะฉันยังไม่อยากมีความรัก เพื่อนก็แบบว่าอะไรฉันก็ไม่ได้ว่าอะไรฉันก็ไม่ได้จีบเธอนะ แต่ฉันแค่เดินตามเธอ <laughs> เฮ้ยเป็นพลังงานของใครบอกมาเดี๋ยวนี้ <laughs> มันทำไมเป็นพลังงานแบบนี้เนี่ย คนเก่าหายไปไหน <laughs> ตลกดีนะเอาไปตลกแล้วไปต่อ เขามองว่าเพื่อนมีเสน่ห์ไม่ไหวแล้ว Queen of Wands ทำไมเธอ เธอช่างมีเสน่ห์กับความรู้สึกอย่างนี้วะเนี่ยมันจะไม่ได้อยากคบใครตอนนี้ ฉันไม่ได้อยาก commit ไม่อยากรู้สึกกับใคร แล้วเธอจะเดินตามฉันทำไมอ่ะเขารู้สึกว่ามันไม่ไหวมันรู้สึกดีมากๆ เธออย่าลืมนะว่าฉันเคยเจ็บมาก่อน เขากลัวมาก กลัวคุณจะมาหลอกเขา กลัวคุณจะจีบเขาเล่นๆอะไรอย่างเงี้ย คุณเป็นผู้หญิงผู้ชายได้นะจ๊ะ เดี๋ยวนี้ผู้หญิงก็เข้าหาผู้ชายก่อนนะ แบบเขาประมาณว่า โอ๊ยอย่าอย่าตามได้ไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย อย่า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 เข้ามาได้เปล่าว่าตอนนี้กลัว King of Cup เพราะเขาเริ่มมีความรู้สึกแล้วเพื่อน King of Cup มันมีความรู้สึก ความรู้สึกอะมากๆ คนคนนี้อาจจะเคยแต่งงานหรือมีชีวิตคู่มาก่อนนะ บางคนไม่ได้แต่งงานแต่ว่าอาจจะใช้ชีวิตคู่แล้วก็เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้ด้วย เขารู้สึกว่าเขามีกำแพงใจกับเรื่องความรักแล้วแหละ เออนะ แต่ว่าเขารู้สึกดีกับคุณมากๆ ซึ่งเขาพยายาม พยายามถอย ถ้าถ้าคุณดีลกับใครบางคนแล้วเขาพยายามถอยอะ คุณคิดไว้เลยว่าไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากชอบคุณนะ แต่เขากลัว เขากลัวว่าเขาจะไปตกหลุมรักคุณแล้วเขาจะเจ็บปวด เขาคุณเห็นไหมไพ่ขึ้นมาบอกว่ากลัวไหมล่ะ Queen of Coin เพราะว่าคุณน่ะเข้ามาในความรู้สึกที่มันแบบ แบบเขารู้สึกว่ามัน ถ้าเขาจะจริงจังกับใครอีกคนนึงหรือว่าจะชอบน่ะ มันมันต้องมันมันรู้สึกมากอะกับคุณน่ะ แล้วดูดิปีงูได้นะมะโรงมะเสงเนาะ หรือว่าแบบมันรู้สึกว่าเจอคนที่ใช่อ่ะ ในเวลาที่เขาไม่ต้องการอ่ะ เจอคนที่ใช่ในเวลาที่เขาตัดสินใจที่เขาจะไม่มีแล้วอะไรเงี้ย คือแบบ ความรักความสัมพันธ์ของเขาอะกลายเป็นสุสานไปแล้วก็ไม่อยากมีเห็นไหม เขากลายเป็นมนุษย์หินไปแล้ว เป็นก้อนหินกรวดดินทรายแบบไม่อยากอ่อนโยนกับความสัมพันธ์ไม่อยากรักใครอีกแล้ว แล้วเธอจะมาตามฉันทำไม เธอไม่ต้องทักฉันมาอะไร <laughs> เขาเขากลัวพลังงานคุณเข้าหาเขาเยอะ พวกคุณไปจีบเขาเหรอ <laughs> เอาดีๆดิ <laughs> อยากรู้เนี่ย แล้วยังไงนี่ตลกดีอืม เอออ่านอ่านคนสนุกดีนะ มันมันเหมือนแบบเปลี่ยนพลังงานคนแบบใหม่ๆมามั่งเนาะจะจะจะได้คบกันหรือเปล่าอุ้ยแม่หมอลิ้นพันเลยว่ะพวกคุณจะได้คบกันหรือเปล่าอีกเรื่องนึงแต่ว่ามันมีแน่ๆเลยคนที่แบบลักษณะแบบนี้แล้วเข้ามาเป็นคนใหม่ของพวกคุณที่แบบยังไม่รู้หรอกนะว่าจะได้ชอบได้รักกันจริงเปล่าแต่ว่าความรู้สึกคุณและเขามันเป็นอย่างนี้ขอดูความรู้สึกของคุณอีกทีดิคุณรู้สึกยังไงกับเขา <laughs> คุณร้ายนะเนี่ย Temperance คุณ คุณเหมือนกับเข้าหาเขาก่อนเลยอ่ะคุณเข้าไปคุยเล่นกับเขาอ่ะคุณรู้สึกสนุกที่มีที่ได้แกล้งเขาหรือได้หยอดเขาหรอ <laughs> ใช่ไหมอ่ะแต่เขาก็นิ่งเนาะ Hierophant คุณรู้สึกว่าผู้ชายหรือผู้หญิงคนนี้น่าน่าน่าแกล้งจังหรือว่าน่าน่าแบบคุยด้วยแต่เขาอะพยายามมีระยะห่างเขาเป็นแบบเหมือนแบบนักบวชเลยนะแบบ แบบ Hierophant คือจะไม่อยากแต่งงานจะไม่อยากรักใครแล้วจะอยากอยู่เป็นโสดเพราะมันก็สบายใจดีอยู่กับเพื่อนก็ได้อะไรเงี้ยแต่คุณเข้าหาเขา เฮ้ย <laughs> แป๊บนึงนะคะ อ่ะ วันนี้เรามาดูดีกว่าว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคนเนี้ย คนที่เข้ามาคุยกับคุณเนี่ย <laughs> เขาต้องการอะไรแล้วเขาเขาจะไปต่อไหม Eight of Wands ต่อให้เขาไม่อยากนะ ต่อให้เขาไม่อยากคุยนะ แต่คุณแต่เขารู้สึกว่ามันมันมีบางอย่างที่มันเป็นกฎแรงดึงดูดมากๆ ที่เขารู้สึกว่า คุณทักไปแล้วมันมีผลน่ะ ต่อให้เขาทำตัวนิ่งแค่ไหน หรือว่ากลัวในความสัมพันธ์นี้แค่ไหนอ่ะ เขาก็อยากอยากคุยด้วยเขาถึงแม้จะพยายาม กันตัวเองออกมา แต่ว่าอยากจะกลับมา อยากจะอยากจะคุย บางทีเหมือนเขานิ่งเขาไม่ใส่ใจ แต่ลึกๆในใจอ่ะ คุณไปตีกำแพงเขาได้แล้ว <laughs> ไปตีกำแพงใจเขาได้นะเนี่ย แล้วคนคนนี้อยู่ เออ พลังงานวันนี้คนที่โสดมานาน หรือคนที่แบบผ่านการกุ๊กกิ๊ก หรือว่าการคุยเรื่องชีวิตคู่ หรือว่าการได้แบบมีมีแนวคนรักมานานอ่ะ เขามีแต่เพื่อน หรือว่าอยู่กับตัวเองเยอะ ใช้ชีวิต เดี๋ยวก็ไปอาจจะแบบชีวิตของเขาทำงาน กินข้าวกลับบ้าน อยู่ห้อง ดูหนังฟังเพลง เตะบอลออกกำลังกาย อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขารู้สึกว่า <laughs> โอ้ยแต่ว่าเขารู้สึกว่าจริงๆแล้วลึกๆในใจอะ King of Wands คุณและเขามีกฎแรงดึงดูดเข้าหากันสูงมากเลย เพราะว่าคุณมีเสน่ห์ในความรู้สึกของเขามาก เขากลัว ถ้าคุณเข้าหาเขาเยอะกว่านี้ เขาเขากลัวเขาจะตกหลุมรักคุณไม่ไหวอะ เออ มันเป็นพลังงานอย่างนั้นนะ แล้วยังไงวะเนี่ยแม่หมออ่านไปต่อไม่ถูก สำหรับบางคนมีโอกาสได้คบกันไหมเนี่ย อ่ะ ขอดูซิ Why the Lover อ่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนเข้ามา ไม่ว่าคุณหรือเขา ชาวลัคนาธาตุไฟนะ เมษสิงห์ธนูเข้ามาเยอะนะคะ แล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวอ่านไปเรื่อยๆ คนที่เกิดเดือนมิถุนาเข้ามา คนหรือนะ หรือถ้าเกิดว่า มันแม่หมอจะอ่านเป็นสองพลังงานให้ก็ได้ คนใหม่เลยกับคนที่หายไปนานมาก ที่มีโอกาสจะวนกลับมาแล้วมันเหมือนเป็นการเริ่มต้นใหม่หรือรักครั้งใหม่ เพราะว่าเขาไปอยู่คนเดียวนานก็ได้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ขอตีพลังงานคนใหม่มากกว่าแล้วกันนะคะ ซึ่งจะมาทำให้รู้สึกชอบกัน ซึ่งจะรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะกลับมาคุย อยากจะ เนี่ยมันจะมีการเริ่มต้นใหม่ของความรักความสัมพันธ์สำหรับบางคนที่เข้ามาดูคลิปแรนดอมในวันนี้ มีโอกาสได้พบรักครั้งใหม่เนาะแต่ว่าไม่กี่เปอร์เซ็นต์ คือสัก สามสิบ สี่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเป็นคนเก่าๆที่เคยหายกันไปนานละ หลายๆเดือน แล้วก็เขาเป็นโสดนานแล้ว หรือว่าเคยคุยกับคุณแล้วก็แยกกันไป ลักษณะคือหลายเดือนหรือเกือบหนึ่งปี แล้วก็ แล้วแบบไม่ได้ใช้ชีวิตเรื่องความรักแล้ว คือตั้งใจว่าเออไม่เอาก็ได้ความรักมันวุ่นวายอะไรเงี้ย ตั้งใจจะเป็น จะอยู่อย่างนั้นแหละ จะไม่ จะไม่มีคอมมิตกับใคร แล้วมันเหมือนกับพลังงานโดนเหวี่ยงกลับให้มาสนใจพวกคุณอีกครั้งก็ได้ <laughs> อย่างเงี้ยนะคะ นะ แต่ถ้าเป็นคนใหม่ก็จะเป็นลักษณะที่ว่า มีบางคนก็เตรียมเฮ เพราะว่ารู้สึกว่าจะได้รับรักนะ ดีใจด้วยสำหรับบางคนที่ บางคนบอกโอ้หนูก็ไม่ได้รอความรักแล้วนะ นั่นแหละ พอไม่รอความรักจะวิ่งเข้าหา คนเราถ้าวิ่ง นี่วิ่งแบบ วิ่งแบบบางทีคุณอาจจะไปคุยกับเขาแบบสนุกสนุกหรือไม่ได้คาดหวังอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้คาดหวังว่าจะได้เขาจะชอบเราหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่คุณสนุกสนุกก็มีนะพลังงานเนี้ย แต่ดันดันรู้สึกจริงนะ คุณก็แสบแต่เนี่ย Queen of Swords <laughs> แม่หมอรู้สึกว่าคุณเป็นคนทักร้ายอ่ะเฮ้ย เอฟ ซี ฉันไม่ร้ายอย่างเงี้ย ทักก็ไปหรอ เอาดีๆ ทักแต่ว่าหนูก็ไม่ได้คิดว่ามันจะได้นะคะ <laughs> แต่ก็ทักกันสนุกสนุกนะคะ แต่ดันติดเฉยเลยอะไรอย่างเงี้ย แบบชอบหนูเฉยเลยอะไรเงี้ย คุณอาจจะดีลกับคนทางไกลได้ด้วยสามไม้เท้าแล้วก็ Wheel of Fortune เนาะ มีโอกาสที่คนเดิมที่อยู่ห่างไกลห่างไกลกันก็มาสนใจได้ หรือมีโอกาสที่จะพบรักกับคนที่อยู่แดนไกล เช่น คนต่างชาตินะ คนไทยในต่างแดน หรือมีระยะทางในการเดินทางนะคะ ที่เขาจะวนเวียนกลับมา หรือคนคนเดิมๆที่เคยมีที่เคยหายกันไปเนี่ย วนเวียนกลับมาได้นะ กลับมาแบบรู้สึกหลงเสน่ห์คุณอีกครั้งก็ได้นะ สิบเหรียญเห็นไหม คุณจะได้เจอคนที่เป็นคู่คนหนึ่งเลยล่ะ ที่ว่าเขามีพลังงานของคู่คนหนึ่งที่มัน มันเหมือนกับมีพลังงานที่มันจูนกันหรือมันเป็นคู่กันได้คนหนึ่งแต่ว่าอย่าไปซีเรียสว่าต้องว่าเฮ้ยคนนี้ใช่คู่ชีวิตฉันแน่ฉันจะต้องได้ให้ได้มันไม่ใช่นะ อันนี้คือพลังงานโดยรวมเป็นสิบเหรียญสำหรับบางคนนะ มีโอกาสที่จะได้พบรักที่เป็นรักแท้แล้วก็มีคอมมิตเมนต์ยาวไปถึงแต่งงานได้เลยนะจ๊ะสำหรับบางคนแม่หมอย้ำนะว่าบางคนนะคะโอเค มีโอกาสที่ได้พบรักที่มันใช่อ่ะใช่เลยโดนใจฉันเลยเงี้ยเห็นไหม Page of Coins แบบว่า มีคนเข้ามันมันมันจะได้พัฒนานะ พลังงานมันจะได้พัฒนาสำหรับบางคนคือจริงจังได้เลยนะคะ โอเค แล้วยังไงต่อ คุณจะรู้สึกเขาจะรู้สึกหนัก หนักตอนแรกๆเขาจะรู้สึกหนักกับการมีคุณ เพราะว่าเขาไม่อยากมีไง <laughs> แต่พอมีแล้วก็ไม่อยากหายเลย <laughs> The World เข้ามาเพราะว่าเขาอยากเป็นโสดเขาไม่อยากมีคู่เขาแบบทำไมเป็นพลังงานแบบนั้นหรือตัวคุณเองเนี่ยที่ไม่อยากมีคู่สลับกันได้ไหมเนี่ยหกไม้ เพราะว่าเขาไปโฟกัสในเรื่องความสำเร็จการงานของเขาเนาะแล้วพอเจอคุณมันก็เลยรู้สึกสะดุ้งเฮือกแบบทำไมฉันต้องเจอเธอในตอนนี้ด้วยเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเขาไปโฟกัสเรื่องการงานของเขาอืมแล้วก็มาเจอคุณอาจจะเจอกันในเรื่องของของงานก็ได้นะหรือว่าเจอกันในสถานที่ที่แบบ ที่เกี่ยวกับ อ่าสร้างความบันเทิง อ่าดูหนังคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยหรอ หรือเจอกันในหน่วยงานนั่นแหละอะเขารู้สึกยิ่งรู้สึกว่าเจอคุณแล้วมันทำให้เขารู้สึกคิดรู้สึกฟุ้งรู้สึกตื่น <laughs> ตื่นอะไรบางอย่าง <laughs> ไม่อยากจะพูด ตื่นอะไรบางอย่างเฮ้ยคิดรู้สึกมันใช่อ่ะมันมันโดนใจมันเอาออกจากหัวไม่ได้ ไปฝันเก็บไปฝันด้วยเนี่ยทะลึ่งหรือเปล่านะเขารู้สึกว่าเฮ้ยเขามูฟไม่ได้มูฟไม่ได้ แล้วแบบตอนแรกๆเขาจะรู้สึกว่า จะทักมาทำไม จะมาสนใจทำไม เขาจะมีระยะห่าง แต่พอเพื่อนไม่คุยไม่ทักหรือเงียบหาย เขาจะรู้สึกว่าเอาแล้วทำไมเงียบอีกล่ะ หรือเพื่อนๆทำพลังงานให้เขารู้สึกว่าเพื่อนมามาหายหายได้นะเนี่ย เพื่อนไปหยอกไปหยอดไปหยอกใครหรือเปล่าเนี่ย เขารู้สึกกลัวๆข้างๆกับความสัมพันธ์นี้ เขากลัวจริงนะเพื่อน เพื่อนเขาหาเขาเยอะหรอ คนคนนี้ทำไมขี้กลัวกลัวความสัมพันธ์น่ะ แต่เขาจะเปิดใจนะสำหรับบางคนเขาจะเปิดใจเพื่อนปะเขาจะปลดล็อกความรู้สึกว่าเฮ้ย โหไหนๆก็เจอคนที่มันแบบมันใช่แล้ว มันรู้สึกดีแล้วอะทำไมต้องมาเจอตอนนี้ด้วยอะไรเงี้ย มาเจอตอนที่ วันนี้แหละเนาะวันนี้น่าจะเจอคนที่ที่ค่อนข้างมีอายุแล้วเนาะแบบสามสิบขึ้นสี่สิบขึ้นจนรู้สึกว่าไม่อยากเอาแล้วความรักความสัมพันธ์เนี่ย แต่เขาจะเปิดใจนะ เห็นป่ะ Eight of Coin มันเหมือนกับการขอโอกาสการเริ่มต้นลองดูสักตั้งนึงเนี่ย โอ้ นะ แปลกดี อ่ะ เขาก็ยังกลัวๆกล้าๆอยู่ดี แต่แม่หมอว่าความสัมพันธ์เนี่ย มันจะมีโอกาสไปต่อนะคะ วันนี้เป็นพลังงานแบบนี้เพื่อนๆ แปลกดีนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆเป็นคนที่เป็น The Empress พลังงานของเพื่อนดูดีอะ แบบดูมีความสุขและดูดูแลตัวเองได้ แล้วก็ไม่ได้พึ่งพาใครเลี้ยงดูตัวเองเขาเรียกอะไร พึ่งพาตัวเองโดยที่ไม่ไม่ลำบากคนอื่นอะไรเงี้ย มันเป็นพลังงานที่เหมาะสมคู่ควรกับการว้ายเหมาะสมคู่ควรกับ The Emperor เพื่อน มันเหมือนเจอคนที่เป็นคู่กันแล้วมันเหมือนอยากอยากอยากสัมพันธ์หรือว่าเขาต้องการผู้หญิงหรือผู้ชายคนนี้แหละแบบนี้แหละในอดีตแล้วเขาไม่เจอ แล้วเขาปิดใจแต่ตอนนี้เจอแล้วตอนนี้เอายังไงดีเนี่ย ปิดใจไปแล้วคิดว่าไม่เจอดันมาเจอในช่วงที่แบบตัดสินใจว่าคงไม่อยากมีละอะไรอย่างเงี้ยแปลกแล้วเมื่อกี้เพื่อนเทพคติขึ้น The Emperor กับ The Empress นะ พลังงานเนี่ยเป็นคู่กันนะเพื่อนเขาเจอเขาเขาตัดสินใจว่าเอาไงดีเนี่ยชักกลัวแล้วรู้สึกว่าคุณทำให้เขารู้สึกตื่น ตื่นอะไรบางอย่าง <laughs> นะคะ <laughs> อ่ะอย่างนั้นละกันเอางี้ ก็สำหรับบางคนมีโอกาสได้เจอคู่เลยนะไพ่วันนี้ random วันนี้สำหรับบางคนก็ได้คุยกันต่อสานสัมพันธ์ไปต่อ แล้วก็สำหรับบางคนก็อาจจะเป็นคนที่เคยห่างหาย เคยไม่ไม่สานต่อความสัมพันธ์ แล้วก็วนกลับมาได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะเพื่อนๆขอให้รับพลังงานดีๆกันไปนะคะ ที่แน่ๆเขาเอาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลย เก็บไปฝันแย่แล้วเขาเนี่ย <laughs> โอเคค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ ดูโฆษณาให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ